สุดยอด สี่ เทคนิคลด สิบ กิโลภายใน หนึ่ง เดือน ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักลงอย่างรวดเร็ว นี่คือ สี่ เทคนิคที่ช่วยคุณได้แน่นอน อย่างที่หนึ่งลดความอ้วนโดยการใช้แบบ low carb diet คือการลดคาร์โบไฮเดรตมากๆ แล้วกินไขมันโปรตีนเพิ่มขึ้น ใช่ครับกินไขมันเพิ่ม ถ้าคุณลดคาร์โบไฮเดรตและกินไขมันลงตามด้วย ร่างกายจะบอกว่าคุณกำลังอดอาหารอยู่ ร่างกายจะหยุดเผาผลาญและทำให้ระบบเผาผลาญของเราพังเลยนะครับ กินคาร์โบไฮเดรตน้อยๆ กินไขมันโปรตีนเยอะๆ ชีวิตจะดีขึ้นนะครับ อย่างที่สอง กินเมื่อหิวเท่านั้น ถ้าไม่หิวไม่ต้องกินไม่จำเป็นต้องกินครบสามมื้อ ข้าวเช้าไม่กินก็ได้ไม่เป็นไร แนะนำข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมเป็นมื้อเดียวกัน แล้วก็ต่อข้าวเย็นก็ happy ได้ แบบนี้ก็จะทำให้คุณน้ำหนักลดลงอย่างเหลือเชื่อเลย กินเมื่อหิวเท่านั้น อย่างที่สามนอนให้ครบแปดชั่วโมง อยู่ระหว่าง เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง เอาแบบที่สบายใจเลยนะครับ ถ้าคุณนอนน้อยกว่านี้นะครับ stress hormone ความเครียดจะหลั่งเลย คอร์ติซอลฮอร์โมนจะออกมา คุณจะมีห่วงยางรอบๆเอวขึ้นมาทันทีเลย และมีความเครียดง่าย หิวง่าย เหวี่ยงง่าย ยิ่งทำให้การลดน้ำหนักยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นการนอนสำคัญที่สุดครับ อย่างที่สี่นั่นก็คือการชั่งน้ำหนักตัวเองทุกวัน การชั่งน้ำหนักควรชั่งตอนเช้าหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำแล้ว แต่ยังไม่ได้กินอะไรเข้าไป จะเป็นน้ำหนักที่แน่นอนที่สุดของตัวเรา เพราะการเช็คน้ำหนักทุกวันทำให้เราสามารถรู้การกิน หรือพฤติกรรมในการเพิ่มคอเลสเตอรอลและน้ำหนักของเราได้ คุณจำไว้เลยนะครับ นี่คือ สี่ ข้อสุดยอดของการลดน้ำหนักได้เร็ว ซึ่งผมก็เคยทำมาเองแล้วนะครับ จาก แปดสิบห้า กิโลเหลือ หกสิบห้า กิโลเองนะครับ ด้วยวิธีนี้ลองเอาไปใช้ดูกันนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าดีมาก สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ